ช่วงนี้ตำรวจเนี่ยมีการจับยาบ้าทะลักมาจากฝั่งสปป.ลาวเยอะมากเลยค่ะจับกันเนี่ยโอ้โหบางครั้งนะได้เป็นหลักแสนเม็ดหรือว่าเป็นหลักล้านเม็ดก็มีค่ะ
รถเป้าหมายหนี เจ้าที่ได้แสดงตัวแต่รถเป้าหมายได้หนี ตรงพี่จะขึ้นทางหลักแล้วมันกำลัง ไป
สุดท้ายนี่จบลงแบบนี้นี่เป็นเหตุการณ์ล่าสุดนะคะตำรวจตชด.ภาค 2 ขับรถไล่ตามรถต้องสงสัยคุณผู้ชมก็ได้มีการขอตรวจค้นแต่กลายเป็นว่ารถคันนี้ไม่จอดค่ะโอ้โหหนีเลยสุดท้ายเสียหลักชนกำแพงนะไปต่อไม่ได้ท้ายที่สุดก็คุมตัวนายภาคภูมิหรือว่านายโจอายุ 34 ปีนายต้นอายุ 37 ปีบาดเจ็บแล้วในรถพบยาบ้า 5 กระสอบรวมแล้วเนี่ย 1,110,000 เม็ดสองคนก็รับนะบอกว่าผมเนี่ยรับยามาจากชายไม่ทราบชื่อต้องไปส่งที่มุกดาหารนะเอารับที่มุกดาหารต้องไปส่งปลายทางที่ขอนแก่น
ค้นตัวในรถผู้ต้องหานะครับ นี่ครับเป็น น้ำนะครับเป็น ใบไว้เลยนะครับ
ได้ค่าจ้างคนละหมื่นแล้วก็ทำมาแค่ครั้งเดียวเจ้าหน้าที่ไม่ปักใจเชื่อนะคะชุดจับกุมบอกว่าพบรถคันนี้ที่สี่แยกห้วยผึ้งที่กาฬสินธุ์ก็ไล่ติดตามมาเลยกลายเป็นว่าพอมีการบอกให้จอดนะขอตรวจค้นไม่จอดหนีแบบไม่คิดชีวิตสุดท้ายรถเสียหลักไปตรวจสอบพบประวัติทั้งสองคนเนี่ยมีคดีเกี่ยวข้องกับพรบจราจรขับยานพาหนะขณะมึนเมายาเสพติดอยู่ระหว่างการประกันตัวเพื่อต่อสู้คดีด้วยค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ